HAWK EYE VIEW Podcast by PostToday.
สวัสดีค่ะ ดิฉันยุ้ยจันทนารักษ์ Co-founder และ MD ของ Disrupt วันนี้ยุ้ยมาพร้อมกับคุณแพทนรันพัฒน์ Corporate Innovation Manager ค่ะ Disrupt เป็นโครงการสอนผู้ประกอบการสตาร์ทอัพแห่งแรกของประเทศไทยที่ก่อตั้งโดยคุณกระทิงพูนผล และได้พัฒนาผู้ประกอบการสตาร์ทอัพมามากกว่า 1,000 รายนะคะ รวมถึงสร้าง Corporate Innovator ที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงบริษัทในหลาย ๆ ที่ และวันนี้เราทั้งสองคนค่ะ ก็จะมาเล่าเรื่องของเทรนด์สตาร์ทอัพและเทคโนโลยีปี 2021 นี้ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยโลจิสติกค่ะ ยังคงมาแรงล้อไปกับอีคอมเมิร์ซที่เติบโตมหาศาลท่ามกลางโควิด จากที่เราได้เห็น Flash Express ขนส่งพัสดุน้องใหม่สัญชาติไทยที่ยืนยันการระดมทุนได้แล้วนะคะ 3,000 ล้านบาท และกำลังระดมทุนต่อเนื่องนะคะอีก 3,000 ล้านบาท รวม 6,000 ล้านบาทค่ะ โดยกลุ่มปตท.นะคะ กลุ่มกระทิงแดงและกลุ่มกรุงศรีที่เป็นผู้ให้ทุนนะคะ และ Flash Express เองนะคะ ก็ระดมทุนได้สูงติดอันดับท็อป 50 ของ Southeast Asia และด้วยการเติบโตแบบนี้ค่ะ เราเชื่อว่าก็ยังมีช่องว่างอีกมากนะคะสำหรับผู้เล่นอื่นๆที่ยังเข้ามาได้ เพราะในช่วงนี้นะคะ เทรนด์ปีนี้เนี่ย e-commerce payment fintech และ logistics 4 อย่างนี้ เราคาดว่ามักจะเติบโตไปพร้อมกันแน่นอนค่ะ อีกเทรนด์ที่น่าสนใจก็คือ conversational commerce พูดง่ายๆก็คือการขายของออนไลน์ แต่ทำเป็นลักษณะ entertainment เช่นการไลฟ์ขายของค่ะ อย่างในเมืองจีนเราเห็นนะคะที่เขาไลฟ์ปิดการขายยอดขายถล่มทลายค่ะ แต่ในเมืองไทยนะคะ เรายังคงใช้แพลตฟอร์มคนอื่นอยู่ ทางเราจึงคิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะคะ ในการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะ ในการช่วยการขายนะคะ การไลฟ์ขายของให้ตรงกับจริตคนไทยมากขึ้นค่ะ FinTech เองก็ยังคงมาแรงนะคะ อย่าง Grab เองเนี่ยก็ทำ Grab Financial ซึ่งอนาคตก็จะทำ IPO แยกด้วยซ้ำนะคะ และเขาเองนะคะบอกว่าน่าจะใหญ่กว่าตัว Grab เองซะอีกนะคะ หรือยกตัวอย่างอย่าง Finnomena นะคะ แพลตฟอร์มการลงทุนซื้อขายนะคะ FinTech สัญชาติไทยที่ขณะนี้ก็มี Asset Under Management มากกว่า 300 ล้านเหรียญนะคะ ดังนั้นค่ะ Personal Investment ก็ยังคงน่าจับตามอง เพราะตอนนี้คนไทยเองก็มองหาการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะ FinTech นะคะที่กำลังมาแรงอย่างตอนนี้เราเห็น Bitkub นะคะที่กำลังร้อนแรงสุดๆเลยนะคะ ดังนั้น FinTech นะคะที่เป็น Personal Investment หรือ Payment ก็ยังคงน่าสนใจค่ะ ในขณะที่ Lending นะคะ การให้กู้ยืมเงินก็ยังคงมีโอกาสนะคะอีกมาก แต่ว่าก็อาจจะยังติดเรื่อง regulation ค่ะ ดังนั้น สตาร์ทอัพไหนที่สามารถ crack ได้นะคะ เช่นพวก alternative lending นะประเภทการนำ information ข้อมูลต่างๆ มาทำเป็น base ในการให้กู้ยืมเงินเนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะคะ อีกโอกาสหนึ่งคือต้องหา partner นะคะ เจ้าใหญ่ๆ มาร่วมเป็น partner ร่วมกันนะคะสำหรับ InsurTech นะคะ ตามเทรนด์เนี่ย InsurTech มักจะตามหลัง FinTech นะคะ ดังนั้นหลังโควิดเราน่าจะเห็นการกระเตื้องกลับมาอีกครั้งของ InsurTech ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ Tailor Insurance นะคะ ประกันรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของแต่ละคนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราอาจจะมาเห็นการใช้ Data นะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการซื้อประกันค่ะ หรือการออกแบบประกันนั่นเอง มาดูที่ Health Tech กันบ้างนะคะ มีวิวัฒนาการนะคะหลายอย่างที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วในช่วงโควิดนี้นะคะ เพราะถูกเร่งด้วยพฤติกรรม แล้วก็เร่งด้วยสถานการณ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ และคิดว่าปลายปีนี้นะคะ หรือต้นปีหน้าน่าจะเห็นนะคะ Health Tech Startup เติบโตเกิดขึ้นอีกหลายตัวนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ แล้วก็นักลงทุนเองนะคะ ก็เริ่มหันมาสนใจนะคะ อยากจะลงทุนใน Health Tech มากขึ้น แต่ก็ยังติด regulation หลายอย่างนะคะสำหรับเมืองไทย เช่น ง่ายๆเลยการส่งไฟล์ข้ามโรงพยาบาลก็ยังมีปัญหานะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีการปรับregulation ในเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ และแน่นอนเทรนด์สุดท้ายนะคะ EdTech ค่ะ สตาร์ทอัพด้านการศึกษานะคะ ตอนนี้ค่ะเข้ามามีบทบาทมากๆ หลังจากที่องค์กรต่างๆ หันมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ สตาร์ทอัพเองนะคะ EdTech เองก็สามารถเข้ามาช่วยโรงเรียนหรือมหาลัยในการจัดการเรียนการสอนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น School Management System นะคะ Online Learning System นะคะ แล้วก็มีโอกาสเข้าถึงผู้ใช้จำนวนมากได้ แล้วก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ นักลงทุนบางรายสมัยก่อน EdTech นะคะ ไม่เคยสนใจเลย แต่พอโควิด-19 มานะคะทำให้ทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงพลังของ EdTech แล้วนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีเพียงใช้ช่วงวิกฤตเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากนี้ค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแล้ว คิดว่าจะมีการใช้แบบแพร่หลายมากขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะคะทำให้เทคโนโลยีด้านการศึกษานะคะ มีความสำคัญมากขึ้นแบบทวีคูณนะคะ หน่วยงานวิจัยด้านการศึกษาอย่าง Holon IQ ได้คาดการไว้แล้วนะคะ ว่าตลาดการศึกษาทั่วโลกน่าจะมีขนาด 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ภายในปี 2030 และตลาดที่เติบโตมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครค่ะ ทวีปเอเชียของเรานี่เองนะคะ และแอฟริกาลาตินอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีประชากรจำนวนมาก และมีการใช้สมาร์ทโฟนในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราไปต่อกันที่เทรนด์ของเทคโนโลยีที่จะมาสนับสนุนการเติบโตของสตาร์ทอัพกันบ้างนะคะ ไปฟังคุณแพท Corporate Innovation Manager จาก Disrupt ได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่น่าสนใจในปีนี้ เชื่อไหมคะ เทคโนโลยีที่ซับซ้อน เทคโนโลยีที่ดูเหมือนอยู่ในหนังไซไฟ มันเข้าใกล้ตัวเราขึ้นมามากขึ้นทุกที หลายธุรกิจเองก็เริ่มมีการนำมาใช้บ้างแล้ว ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Bain & Company บริษัท consulting ระดับโลกได้รวบรวม 7 เทรนด์เทคโนโลยีที่ทุกคนต้องจับตามองไว้มาดังนี้ค่ะ อันดับแรกค่ะ Edge AI ซึ่งจะทำให้ IoT อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ฉลาดขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น IoT หรือ Internet of Things คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ทำให้มันสามารถรับส่งข้อมูลระหว่างกันได้ ถ้านึกไม่ออกนะคะ ใกล้ตัวมากๆเลยก็อย่างเช่น Smart Watch ที่เก็บข้อมูลต่างๆของเราและส่งเข้าไปในระบบ หรืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ หรือว่าระบบ Smart Home ที่เราสามารถสั่งการผ่านมือถือผ่านระบบกลางได้ค่ะ ส่วน Edge AI ก็คือการวางโครงสร้างระบบ network ให้อยู่ใกล้กับตัว IoT มากที่สุด ทำให้สามารถรับส่งข้อมูลได้ดีขึ้น เพราะว่าตัว IoT เชื่อมต่อกับ network แล้วก็ส่งไปที่ AI ได้อย่างใกล้มากขึ้น เทียบกับแบบเดิม โครงสร้างแบบใหม่นี้จะทำให้ระบบการประมวลผลเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น AI สามารถดึงข้อมูลจากตัว IoT ได้ทันที เร็วกว่าปัจจุบันมาก เรียกได้ว่าเป็นการควบรวมพลังของ AI เข้ากับพลังของ IoT เลยค่ะ มีการคาดการณ์ว่า Edge AI นี้จะมีการนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก่อน เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องจักร วิเคราะห์การทำงานของเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คาดการณ์ได้ว่าเครื่องจักรนี้จะต้องซ่อมเมื่อไหร่ ควรเปิดปิดเมื่อไหร่ เปรียบเสมือนการเอาสมองอัจฉริยะไปติดตั้งไว้ในโรงงานเลย นับว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อันดับ 2 นะคะ เป็นเรื่องของ 5G ค่ะ หลายๆ คนคงจะได้ยินได้รู้จัก 5G กันบ้างแล้ว 5G จะทำให้อินเทอร์เน็ตเร็วขึ้นอย่างมหาศาล นอกเหนือจากว่าเราจะดูหนังหรือดูวิดีโอหรือทำอะไรได้เร็วขึ้นแล้ว 5G เนี่ยแหละที่จะเข้ามาปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ๆในทุกอุตสาหกรรม เช่นในฝั่ง Healthcare เองค่ะ ประเทศจีนนะคะ เริ่มมีการทดลองการผ่าตัดแบบ virtual แล้ว หมออยู่จังหวัดหนึ่ง คนไข้อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ให้คุณหมอสั่งการผ่านระบบ AI ประมวลผล หุ่นยนต์ทำการผ่าตัดคนไข้ที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง 5G ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ เพราะทำให้การรับส่งข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น จนแทบจะแบบเรียกได้ว่าเรียลไทม์เลย หมอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่หุ่นยนต์เห็น หรือในฝั่ง transportation เองค่ะ ก็มีการทดลองแล้วว่า 5G ทำให้ autonomous vehicle หรือรถยนต์อัตโนมัติไร้คนขับทำงานได้แม่นยำมากขึ้น ทันทีที่เซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรได้ ตรวจจับสิ่งเคลื่อนไหวบนถนน ก็สั่งข้อมูลไปที่รถให้มันหยุดทันที เห็นไหมคะว่า 5G ทำให้การรับส่งข้อมูลเร็วในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ในฝั่งอุตสาหกรรมการผลิตก็มีการนำเทคโนโลยีอย่าง Video Analytics Image Recognition มาใช้ตรวจนับสินค้าในโรงงานแบบอัตโนมัติ AI ช่วยประมวลผลได้ทันทีแบบเรียลไทม์ค่ะ มาดูเทคโนโลยีอันที่ 3 กันบ้างค่ะ ก็คือ Tailored Insurance ประกันรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์แต่ละคนมากยิ่งขึ้น บริษัทประกันแห่งอนาคตจะสามารถออกแบบประกันภัยให้เหมาะสมกับความต้องการที่แตกต่างกันของลูกค้าแต่ละคนได้โดยการใช้ Data เช่น ใช้ Data จากมือถือของลูกค้าเพื่อดูว่าขับรถไปไหนบ้าง เดินทางบ่อยแค่ไหน ขับรถเร็วไหม พฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุแค่ไหน แล้วนำข้อมูลเหล่านี้แหละมาประมวลผลด้วย AI แล้วทำนายว่าควรจะคิดราคาประกันภัยเท่าไหร่สำหรับลูกค้าคนนี้ ใครยิ่งขับเสี่ยงมากก็จ่ายแพงไป แต่ถ้าเป็นคนขับขี่ปลอดภัยก็ไม่ต้องจ่ายแพง เรียกได้ว่าพลิกโฉมอุตสาหกรรมประกันภัยเลยนะคะ นำ Data เข้ามาทำให้ตอบโจทย์แต่ละคนที่ specific ยิ่งขึ้น อีกตัวอย่างค่ะ เช่นการนำข้อมูลจาก Smart Watch ของเรา มาประเมินว่าเราสุขภาพดีไหม ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง ออกกำลังกายบ่อยไหม พฤติกรรมการนอนเป็นยังไง ก็จะประเมินความเสี่ยงทางด้านสุขภาพของเราได้ส่วนหนึ่งค่ะ เทคโนโลยีอันที่ 4 ค่ะ ก็คือเรื่องของ AI ในภาค FinTech กันบ้าง AI จะทำให้เทคโนโลยีทางการเงินฉลาดรู้ใจเรายิ่งขึ้นไปอีก ช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าธนาคารและบริษัทหลายแห่งทั่วโลกเริ่มมีการลงทุนใน AI อย่างจริงจัง มีการคาดการณ์ว่าใน 5 ปีนี้มูลค่าเงินลงทุนจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีก 86% นอกจากนี้ยังมี FinTech Startup ที่ล้ำสมัยเกิดขึ้นมากมาย ใครจะไปเชื่อค่ะว่าเดี๋ยวนี้เรากู้เงินได้ง่ายมากเลย แค่มีมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเอง AI เข้ามาพลิกโฉม Finance ในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น การใช้ AI เพื่อประเมินความเสี่ยงว่าปล่อยกู้ดีไหม Credit Scoring เป็นยังไง การวิเคราะห์ว่ารายการไหนผิดปกติ การประเมินพฤติกรรมลูกค้าว่าจะสนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบไหน เบื่อไหมคะเวลามีคนโทรมาขายประกัน หรือว่าโทรมาขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินชวนสมัครบัตรเครดิต แต่ถ้าว่าไม่มีใครโทรมาหาเราแล้ว แต่ AI วิเคราะห์ตัวเราจนรู้ว่าเราน่าจะชอบสินค้าแบบไหน แล้วโชว์ข้อมูลสินค้านั้นให้เราเลือกซื้อ แบบนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าไหมคะ ก็ต้องจับตาดูกันไปค่ะ ต่อไปค่ะ เทคโนโลยีที่ 5 คือเรื่องของ Cyber Security ระบบการรักษาความปลอดภัย เพราะว่าทุกคนหันมาใช้ Digital Product กันมากขึ้น ข้อมูลต่างๆของเราอยู่ในระบบออนไลน์ อยู่ในคลาวด์ โดยเฉพาะ Product ทางการเงินเนี่ย ความปลอดภัยของระบบและข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่ทุกคนใส่ใจ มีข่าวการแฮ็กระบบเกิดขึ้นมากมายทั่วโลก นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่จะต้องพัฒนาระบบ Cyber Security ให้ก้าวหน้าล้ำไปอีกขั้นหนึ่ง เทคโนโลยีที่ 6 ค่ะ เป็นเรื่องของ Workforce Technology จะมีการใช้เทคในการบริหารจัดการการทำงานมากขึ้น ดังที่เราเริ่มได้เห็นแล้วนะคะว่าในช่วงที่มีการ work from home แต่หลายบริษัทเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน หลายบริษัทก็เริ่มมีการนำแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามาใช้ในการจัดการงานในบริษัทมากขึ้น อุตสาหกรรม retail เป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะ และมักมีปัญหาเรื่องการจัดการ workforce ทำยังไงจะจัดพนักงานให้เพียงพอต่อลูกค้า ช่วงนี้ลูกค้าเยอะก็ควรมีพนักงานเยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าก็ให้พนักงานไปพักได้ จ้างเป็นรายชั่วโมง ทำยังไงถึงจะ optimize ให้เหมาะสมมากที่สุด เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะคะ ทำให้หลาย ๆ บริษัทขาดประสิทธิภาพในการทำงานไป แล้วก็มีผลกำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แต่เทคโนโลยีก็สามารถเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ในต่างประเทศเริ่มมีการนำซอฟต์แวร์อัจฉริยะมาช่วยประมวลผลแล้ว ซึ่งซอฟต์แวร์นี้สามารถช่วย manager จัดสรรกะการทำงานของพนักงานได้ โดยระบบจะจับคู่พนักงานเข้ากับสาขาตามความต้องการในช่วงเวลาต่างๆ ระบบสามารถจับ location ของพนักงานได้ จัดสรรว่าใครควรไปสาขาไหน ใช้เวลาเดินทางกี่นาที นอกจากนี้ยังสามารถ process เอกสารทางกฎหมายและจ่ายเงินเดือนให้อัตโนมัติได้อีกด้วย ระบบแบบนี้ทำให้ manager ทำงานได้ง่ายขึ้น ธุรกิจมีผลกำไรมากขึ้น ลูกค้าก็พึงพอใจมากขึ้นด้วยค่ะ Workforce Technology จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นกันค่ะ มาสู่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เทคโนโลยีที่ 7 ค่ะ เป็นเรื่องของ Big Data ใน Healthcare ซึ่งมองว่าจะมีการใช้ Big Data ตรงนี้มาสร้าง Insight สร้างประโยชน์ได้อีกมหาศาล ตลาด Big Data ทาง Healthcare เป็นตลาดที่ใหญ่มาก และคาดว่าจะโตขึ้นอีกมากถึง 6 เท่าใน 5 ปีนี้ AI จะทำให้แพทย์ทำงานได้ดีขึ้น ผู้คนเข้าถึง Healthcare ได้มากขึ้น และได้รับการรักษาที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมด้วยค่ะ เทคโนโลยีสามารถเก็บข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลการรักษาของเราได้หลากหลายวิธียิ่งขึ้น Big Data นี้นอกเหนือจากการรักษาตัวเราเองแล้ว มันยังสามารถนำไปใช้สร้างประโยชน์ในวงการแพทย์ได้มาก ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเราสามารถรวบรวมข้อมูลเคสการรักษาของคนทุกคน เอามารวมกันในคลังข้อมูลเดียว และเอา AI มาช่วยประมวลผล ช่วยแพทย์วินิจฉัย นี่จะสามารถช่วยเพิ่มความแม่นยำในการรักษาได้มากขนาดไหน ช่วยลดความเสี่ยง ช่วยให้เราทราบถึงผลข้างเคียงต่างๆ ทราบถึงวิธีการรักษาที่อาจจะมีหลากหลายรูปแบบก็ได้ แพทย์ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เหมือนเราให้แพทย์ทุกคนมาแบ่งปันความรู้ร่วมกัน และมี AI เป็นผู้ช่วยประมวลผล จะทำให้วงการแพทย์ก้าวไกลไปได้ยิ่งขึ้น โดยมีเทคโนโลยีช่วยค่ะ และนี่ก็คือ 7 เทรนด์เทคโนโลยีที่น่าจับตามองในช่วงปีนี้นะคะ เทคโนโลยีเหล่านี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาลเลย บางธุรกิจอาจถูก disrupt ไป แต่ในเวลาเดียวกันนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดโอกาสต่างๆ ขึ้นมากมาย อีกทั้งจากการที่มีโควิด -19 ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ เริ่มมาใช้ดิจิทัลกันมากขึ้น นี่ก็อาจเป็นโอกาสใหม่สำหรับคุณก็ได้นะคะ ต้องติดตามกันต่อไป แล้วพบกับข่าวสารด้านสตาร์ทอัพและ Innovation ได้ใหม่กับ Disrupt ในรายการ HAWK EYE VIEW ตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
HAWK EYE VIEW Podcast by PostToday.